สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวหน้าลาวบ่ได้เฮ็ดแนวกินพี่น้อง แต่ว่าสาวหน้าลาวนั่นสิมากินข้าวกับปิ้งหนู ปิ้งหนูพุกพี่น้องจ๋าปิ้งหนูพุก หนูพุกอีหลีอีหลอ ยามนี้ยามหนูพุกเด้อพี่น้อง หนูพุกหนูนาเฮานี่ล่ะ อืม สิมากินกับข้าวใหม่ บ่ายหนูพุกกับข้าวใหม่จักขาเบิ่งก่อนนะซะเด้ หนูอีหลีพี่น้อง เบิ่งแต่หนังมันโลดหนังมันสิอันนี้เดะ หนังมันสิอั่นเหนียวเหนียว ถ้าหนังเหนียวนั่นแม่น แม่นหนูอันนี้โลดพี่น้อง จักขา อ่า มื้อนี้สาวหน้าลาวมีน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่ว บักพริกผง ข้าวคั่ว พริกผง สาวหน้าลาว อั่น ใส่บักนาวจักหน่อย อืม แซ่บ จ้ำ มาเด้อพี่น้องเด้อ หือ มาด่างเห่าหยังน้อ สมัยแต่กี้ อั่น เพิ่นสิว่า เพิ่นสิหักให้ขาหนึ่งนี่ให้กินนำกันเอื้อยกับน้องเนาะพี่น้อง อืม อืม กรอบคัก ตีนจุ้มมัน ขอโทษผู้เพิ่นบ่กินเด้อพี่น้องเด้อ อืม ผู้กินก็มี ผู้บ่กินก็มี บ่ได้ว่ากัน ผู้บ่กินเพิ่นก็เบิ่งให้อยู่ จ้ำน้ำจิ้มแจ่ว อืม แกล้มผักก่อน พ่อแม่พากินพี่น้อง อั่น อ่อม คั่ว ผัด ตุ๋น ปิ้ง ก้อย เบิด แซ่บเบิดซุเมนูพี่น้องจ๋า หมก อืม หมกหนูไผเคยกิน ใส่ปีจักหน่อย หมกหนูใส่ปีจักหน่อย มันจั่งแข็ง บ่ใส่มันบ่แข็งเดะพี่น้อง อืม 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 มันเริ่มหายาก มันก็เริ่มราคาแพงล่ะพี่น้อง คนเขาเจ้าก็เริ่มเลี้ยง แต่ว่าหนูเลี้ยงมันผั้นบ่ มันบ่แซ่บปานใดเดะล่ะบาด อืม หนูอั่นเขาขายในอั่นแอปต่อต่อนะพี่น้อง อบโอ่งอิหยัง มันเป็นหนูเลี้ยงมันบ่แซ่บ เนื้อมันสิแหลวแหลวดอก เพราะว่าเขาเลี้ยงในโอ่งมันบ่ได้แล่นนะ มันบ่ได้แล่นหากิน เนื้อเลยบ่แข็ง อืม ขาโอ่งใหญ่มัน มากินกับสาวหน้าลาว อืม อากาศหนาวพี่น้อง บ้านสาวหน้าลาวก็หนาวเดะ ค่ำมา หนาว ยามมื้อเช้าก็ลม ลมวอยวอย เด็กน้อยเริ่มเป็นไข้เป็นหนาว หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยกับอั่นโรคขี้มูกนี่ อือ กินแซ่บแบบอีสาน นี่ล่ะ <laughs> อืม แบบบ่ห่วงสวย อืม หนังมันแซ่บเด้ อืม แซ่บ กับหนัง หนังมัน มันๆ หนังหนาๆ มัน แซ่บ เสียงสนูบ่าว เบิดคืน สนูบ่าว สนูว่าวนั่นล่ะพี่น้อง เอาภาษากลาง อืม ครับ ข้าวใหม่ เป็นเม็ด เป็นเม็ด เอา สาวหน้าลาวตากในฮ่ม เป็นเม็ดดีดี สาวหน้าลาวสิซื้อมาคั่วจักมื้อดอกพี่น้อง คั่วหนู ใส่ผักดังขม เคยกินบ่ คั่วหนูใส่ผักดังขม แซ่บ กินบ่เบิดดอก ตัวหนึ่งก็ได้ ตัวใหญ่ ตัวบักใหญ่หนึ่ง พู้นน่ะ พู้นน่ะหนังมันพี่น้อง อื้อ หนังคักหนังแน่ ของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้องเอ้ย อือ บ่แซ่บก็บ่มักล่ะ อื้อหือ ตับมัน ตับมันก็สาวหน้าลาวมักกินเด้อพี่น้อง ตับมัน ตับหนู แซ่บ ตับหนู อื้อหือ เสียงดูดนิ้ว <laughs> น่าเกลียดอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ แนวคนกินแซ่บ <laughs> แซ่บ อือ มันสิบ่โดนโพดบ่พี่น้อง ฮะ สิโดนโพดบ่ คลิปหน้าจั่งพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ ที่เก่าเวลาเดิม โอ๊ย อันนี้บ่ที่เก่าเด้อนี่ที่ใหม่ <laughs> คลิปหน้าจั่งพบจั่งพ้อกันพี่น้องจ๋า สาวหน้าลาวก็สินั่งเล็มกินอยู่นี่ล่ะ อืม คลิปหน้าจั่งพ้อกัน สาวหน้าลาวสิพาเฮ็ดแนวกินหรือว่าสาวหน้าลาวสิมากินจั่งซี้สู่เบิ่ง จั่งว่าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคลิปนี้สาวหน้าลาวไปก่อนจ้า